ค่ะพ้อกันกับช่องยายมงค่ะ มื้อนี้ยายมงสิมาแกง แกงปลาข่อ ใส่ดอกแคค่ะพี่น้อง วัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็มี อันนี้เป็นปลาข่อค่ะ ปลาข่อนาเราค่ะพี่น้อง หั่นเป็นล้างหั่นเป็นชิ้นเป็นตอนเรียบร้อยค่ะ ก็มีดอกแคเอาไส้ออกเรียบร้อยค่ะ มีต้นหอม ผักอีตู่ ใบบักกูด แล้วก็พริกลูกโดด ตะไคร้ค่ะพี่น้อง เครื่องแกงเชียงอ่อมก็มี ตะไคร้หั่นซอยค่ะ แล้วก็พริก หอมแดงค่ะ แกงใส่เกลือ ใส่น้ำปลาร้า ชูรสน้ำปลานี่แหละค่ะพี่น้อง นี่คือวัตถุดิบทั้งเบิดค่ะ
ใส่บักถั่ว
ตำตะไคร้หอมแดงพริกรวมกันค่ะ
แกงบ้านนอก
เอาเครื่องแกงลงไปค่ะพี่น้อง แกงแบบบ้านๆค่ะ บ่แม่นแกงส้มพี่น้อง เฮ็ดเป็นแกงอ่อม ใส่น้ำปลาร้าค่ะ สิปรุงเครื่องค่ะ ปรุงเครื่องด้วยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ เกลือค่ะ น้ำปลาค่ะพี่น้องลงไปเลย ผงชูรสค่ะ หม้อเดือดจัดแล้วก็เอาปลาลงไปเลยค่ะพี่น้อง ปลาข่อนาบ้านเราแหละค่ะ ตามด้วยตะไคร้หั่นท่อนค่ะ ตะไคร้หั่นท่อน ใบมะกรูดค่ะ พริกลูกโดด ตักฟองออกค่ะพี่น้อง แต่บ่ต้องคนปลาค่ะ ผักแคอาจสิสุกยากจักหน่อยค่ะพี่น้อง อาจสิมีรสขม เราสิต้มให้เปื่อยๆ ให้ดอกแคเปื่อยๆจั่งค่อยบ่ขมค่ะ เอาดอกแคลงไปเลยค่ะ แกงแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง ปิดฝาหม้อไว้เลยค่ะ ผ่านไปโดนเติบแล้วพี่น้อง เปิดฝาเบิ่ง เปิดฝาหม้อเบิ่ง ปลาสุกดอกแคก็สุกก็เปื่อยดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะดอกแคเปื่อยแล้วค่ะพี่น้อง ปลาของเราก็สุกแล้ว ชิมเบิ่งรสค่ะ แซ่บพอดีแล้วค่ะพี่น้อง เติม เติมข้าวคั่วจักหน่อยค่ะพี่น้อง เพื่อให้มันหอม เพื่อความหอมของแกงค่ะ ใส่ข้าวคั่วเล็กน้อย เพื่อให้น้ำขุ่นๆนัวๆ สุกแล้วพี่น้อง ดอกแคก็เปื่อยเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายค่ะ ต้นหอมพี่น้อง ต้นหอมลงไปเลย ตามด้วยผักอีตู่ค่ะ
มันปีนหลังคาก็ไล่นกมา
ปิดเตาเลยค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง แกงปลาข่อใส่ดอกแคเปื่อยๆค่ะ ผักอีตู่หอมๆ กินร้อนๆยามมื้อเช้า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเด้อค่ะ แซ่บๆนำกันกับยายมงเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้านำกันเด้อค่ะ คลิปนี้ยายมงขอจบคลิปส่ำนี้เด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า